Internet of Things คืออะไร แล้วก็ทำไมมันถึงได้รับความนิยมในช่วงนี้กระแสอะไรทำให้คนพูดถึง Internet of Things กันอย่างมากในช่วงนี้ครับ สวัสดีครับดำรงศักดิ์ กรีตานนท์ครับ Chief Cyber Security ครับผม
ครับวสันต์ ลิ่วลมไพศาลครับ Chief Technology Officer ครับ
วันนี้เป็นอีกตอนหนึ่งนะครับที่เราหยิบยกเรื่องราวที่เราอาจจะคุ้นหูกันเนี่ยมานั่งคุยกัน เราจะพูดถึงเรื่อง Internet of Things กัน ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าใน สองถึงสาม ปีเนี่ยกระแสของคำนี้เนี่ยถูกหยิบยกมาพูดคุยกัน
อืมครับ
เราก็อยากมาวิเคราะห์ในมุมมองของ สอง ซี อย่างเราบ้าง
อืมครับ
คำถามแรกเลยนะ
อืมครับ
ในฐานะที่แอบรู้มาว่าพี่เลี้ยวเองเนี่ยก็มีความสนใจกับเทคโนโลยีเรื่อง Internet of Things อยู่อยู่พอสมควร มีการตั้งแลบที่บ้านมีการทดลองได้ข่าวว่าไปบัตรกรีจริงๆเลยที่บ้านนะครับ
อืมครับผม อืมครับ
กระแสอะไรทำให้คนพูดถึง Internet of Things กันอย่างมากในช่วงนี้ครับ
ครับโดยตัวนิยามเนี่ย Internet of Things เนี่ยก็คือ Things เนี่ยมันนิยามมันกว้างมากนะครับก็คืออะไรก็ได้ที่มันต่ออินเทอร์เน็ตนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ย IoT เราจะพูดถึงเซ็นเซอร์ตัวเล็กๆนะครับหรือว่าหลอดไฟสักหลอดหนึ่งนะครับแต่ว่าเวลาเห็นคนขายของเนี่ยก็อาจจะพบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคอมพิวเตอร์ที่ค่อนข้างซับซ้อนหน่อยนึงเราก็เรียกเป็น IoT ไปด้วยกันนะครับ
ผมเคยอ่านหนังสืออยู่เล่มนึงพี่ริ้วมีอีกนิยามหนึ่งเขาบอกว่า
เออ อืม
Internet of Things เนี่ยเกิดจากแนวคิดว่าในสมัยก่อนเองเนี่ยนะครับ
ครับ
ในยุคอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถระบุตัวตน
อืม
ของสิ่งที่เหมือนกันได้ คอมพิวเตอร์เหมือนกันเลย
อืม
โน้ตบุ๊กเหมือนกันเลย แต่ว่าเราระบุตัวตนของอุปกรณ์เหล่านี้ได้ได้จาก ไอ พี address เขาบอกทำไมเราจะไม่สามารถระบุตัวตนหรือสร้างความแตกต่างระหว่างโต๊ะเก้าอี้หรืออุปกรณ์ต่างๆได้
อืม
แนวคิดเนี่ยมันก็เลยเกิดขึ้นมาบอกว่างั้นทำให้ของเหล่านี้ระบุตัวตนได้ไหมเขาก็เลยเรียกแนวคิดนี้ว่า
มันมีไอพีอืมครับ
Internet of Things ก็คือ
อืมครับ
things ที่ทำหน้าที่เหมือนเหมือนอินเทอร์เน็ตนั่นก็เป็นอีกแนวคิดนึงนะครับที่ไปแอบอ่านมา
อืมครับ ในแง่ของการใช้งานเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเอ้ยทุกวันนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์ที่มันติดอยู่ในบ้านเราเนี่ยครับมันก็จะเรารับเป็น IoT หมดนะครับที่เห็นแทบทุกบ้านเดี๋ยวสมัยนี้เริ่มมีกันเยอะขึ้นเรื่อยๆคือกล้องวงจรปิดนะครับอ่าเราก็จะบอกว่าเฮ้ย
อ่า
IoT ชิ้นแรกๆในบ้านเนี่ยก็จะมักจะเป็นกล้องวงจรปิดสักตัวสองตัวนะครับหลายคนอาจจะเริ่มมีเซ็นเซอร์อุณหภูมิในบ้านนะครับบางคนเริ่มติดแฟนซีหน่อยนึงนะครับจะเริ่มเห็นว่ามีสวิตช์ IoT นะครับมีสวิตช์เนี่ยที่บ้านที่เป็นการสื่อสารไร้สาย
ที่ใช้ปิดเปิด
ที่ใช้ปิดเปิดครับอ่าเขียนโปรแกรมได้นะครับหลายคนเริ่มจะมีลำโพงอัจฉริยะในบ้านนะครับอ๋อเราสามารถคุยลำโพงนะครับ
อ่า อ่า
Siri ปิดไฟให้หน่อยอย่างเงี้ยนะครับเริ่มทำได้
ที่ ที่แสดงว่าที่บ้านก็มีเหมือนกันครับใช้ควบคุมแอร์ที่บ้าน
อ่าครับ อืมครับ
อ่าสั่งปิดเปิดแอร์ได้ใช่สั่งเปลี่ยนอุณหภูมิเปลี่ยนพัดลมที่บ้านได้
เออใช่ครับ ครับ
อันนี้ไปแอบซื้อมาแล้วก็ติดเหมือนกัน
เอ่อเมื่อก่อนเนี่ยของพวกนี้เนี่ยตั้งแต่สมัยผมเรียนอยู่สักสิบห้าปีก่อนเงี้ยนะครับ <laughs> คือคือเราพูดถึงมานานแล้วว่าเฮ้ยเราอยากให้เซ็นเซอร์ตัวเล็กๆเนี่ยเชื่อมต่อกับ
โอ้โห
network ได้นะครับรวมถึงเชื่อมต่อไร้สายหรือมีสายก็ตามทีนะครับแต่ว่าอุปกรณ์พวกนี้มันเคยแพงมากเราอาจจะเคยเห็นโรงงานเนี่ย ใช้อุปกรณ์พวกนี้อยู่นานมากแล้ว
อ่า
อ่าเรามีคอนโซลโรงงานนะครับแล้วก็ control โน่นนี่นั่นมีเซ็นเซอร์เยอะแยะมากมาย
อ่า
นะครับเขาเขาบอกได้หมดว่าเฮ้ยสินค้าเขาเนี่ยมีมี defect เยอะแค่น้อยแค่ไหนเพราะมีเซ็นเซอร์ไปไปตรวจไปตรวจจับอยู่
หรือว่าเครื่องจักรชิ้นนั้นชิ้นนี้สถานะเป็นยังไงทำงานอะไรอยู่
อ่าครับ ใช่ครับแต่ว่าพวกนี้เซ็นเซอร์ก็จะแพงมากไม่ใช่ของที่มาติดในบ้านได้นะครับอ่าถ้าถ้าติดในบ้านจะลงทุนหลายแสนบาทนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยอย่างเช่นว่าถ้าใครติดเซ็นเซอร์ความมีความเคลื่อนไหวในบ้านแบบไร้สายเนี่ยอาจจะไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นเองอีกประการหนึ่งก็คือบ้านของเราเองเนี่ยเราก็จะพบว่ามี wireless LAN เนี่ยติดอยู่ในบ้านเนี่ยเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยซื้อบ้านซื้อคอนโดเนี่ยอย่างแรกๆที่อยากติดเนี่ยหลังจากน้ำไฟเนี่ยก็คือมี
ครับผม
Wi-Fi ในในบ้านกันเลยตามไปอ่าเพราะฉะนั้นแล้วการที่เรามีอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยมาเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะครับซื้อกล้องวงจรปิด
อ่าใช่แล้วครับ ครับ
Wi-Fi สักตัวหนึ่งเสียบปลั๊กหน่อยนึง config ลงแอปสองนาทีก็ใช้งานได้แล้ว
ในมุมมองของพี่อะนะพี่ว่าผลกระทบอีกอย่างนึงที่ทำให้
อืม
IoT ได้รับความนิยมก็คือว่ามันทำให้ไลฟ์สไตล์หรือชีวิตของพวกเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปในแนวทางที่ดีขึ้นอย่างเช่นควบคุมหลอดไฟควบคุมแอร์ควบคุมไฟในห้องนอนเปิดแอร์ในบ้านก่อนเลยเพราะฉะนั้นเราเข้าไปแอร์ในห้องก็เย็นฉ่ำพอดี
ครับ ครับ อืมครับ อ่าครับอาจจะมีอย่างอื่นเช่นว่าอุ่นน้ำร้อนชงกาแฟให้เลยอะไรอืม
อ่านั้น ใช่ใช่มันเลยทำให้กระแส IoT เนี่ยมามาเปลี่ยนชีวิตมาเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ทำให้ชีวิตคนทั่วๆไปเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้น
ครับ ครับ ตั้งแต่ผมเด็กๆเนี่ยครับผมเห็นความพยายามในการทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นอย่างเงี้ยมานานแล้วตอนผมเด็กเคยไปห้องประชุมตามหอประชุมอะไรเงี้ยครับแล้วก็พบว่ามีมีแผงสวิตช์ไฟนะครับห้องประชุมที่เขาหรูๆหน่อยนะครับแล้วก็กดไปทีนึงปุ๊บมีโปรแกรมว่าโปรแกรมที่หนึ่งอ่าไฟสลัวโปรแกรมที่สองไฟสว่างขึ้นโปรแกรมที่สามจอจะเลื่อนลงมาอะไรเงี้ยครับแต่พวกนั้นเขาเข้าใจว่าแพงมากในในสมัยนั้น
อ่า กับอีกมุมหนึ่งที่พี่เห็นนะเราเคยได้ยินโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์ในช่วงนี้เราอาจจะได้ยินคืออาจจะมี Smart Home อ่า Smart Home เมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วเราอาจจะเห็นโปรเจกต์
อืม
Smart City
อืมครับ
เราอาจจะเห็นโปรเจกต์ Smart Health ไม่แน่ใจว่าเคยได้ยินหรือเปล่านะก็คือการที่เอาอุปกรณ์บางอย่างที่เป็น Internet of Things เนี่ยไปติดกับตัวคน
ครับ
นะครับซึ่งเขาโฟกัสไปที่กลุ่มคนป่วยหรือกลุ่มคนที่สูงอายุเสร็จแล้วเนี่ยไอตัวเซ็นเซอร์พวกเนี้ยถ้าคนแก่มีล้มหรือว่าคนแก่ต้องการความช่วยเหลืออย่างฉุกเฉินในอุปกรณ์พวกนี้มันช่วยได้พวกนี้ครับมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของคนแก่เนี่ยดีขึ้นด้วย
อืม อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับกับการมาของ Internet of Things เนี่ย
ทั้งในแง่ของความสะดวกสบายและความความปลอดภัยเองก็ตามนะครับคนส่วนใหญ่ที่เห็นกันอยู่เรื่อยๆก็คือทิ้งบ้านไว้หลายวันไปเที่ยวหลายวันนะครับเมื่อก่อนก็จะอ่ามีโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่อุ่นใจพอนะครับในสมัยนี้เนี่ยก็สามารถกดกล้องวงจรปิดนะครับกดเปิดแอปกล้องวงจรปิดเข้าไปดูได้เลยว่าโอเคเฮ้ยบ้านฉันยังไม่โดนบุกยังไม่มีใครมารื้ออะไรไป
ต้องฝากบ้านไว้กับอินเทอร์เน็ตละ
ใช่ครับ ทีนี้อย่างผมเองเนี่ยชอบเล่นของพวกนี้เนี่ยครับพี่จุ๊บมีประเด็นความที่ที่กังวลไหมครับว่าคนเราเริ่มติดอุปกรณ์พวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยครับจะมีอะไรต้องกังวลบ้างไหมครับ
ประเด็นนี้นี่คงต้องคุยกันยาวนะเพราะว่ามันก็เกิดหลากหลายมุมมองในเชิง
ครับ
security อะนะมุมมองแรกก่อนแล้วกันนะ
ครับ
พออุปกรณ์พวกนี้เริ่มมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องตัวฮาร์ดแวร์หรือตัวอุปกรณ์เองเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องที่น่าใส่ใจความน่าเชื่อถืออุปกรณ์เหล่านี้ครับ สมมุติว่า เราให้มันจัดการตรวจจับอะไรบางอย่าง เสร็จแล้วมันเกิดข้อผิดพลาดในการตรวจจับ
อือฮึ
มันทำให้เกิดผลผิดพลาดในการรายงานผล
อืม อืม
พวกนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ หรือว่าการที่เราเอาไปใช้งานมันหนักๆ อุปกรณ์ IoT ที่เกี่ยวข้องกับกระแสไฟฟ้าถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกออกแบบให้ดี
อืม
แล้วมันร้อนขึ้นมา แล้วมันทำให้เกิดไฟไหม้ขึ้นมา
อาครับ
พวกนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่น่าสนใจและควรให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นผมจะพูดอยู่เสมอครับว่าเวลาที่เราเลือกอุปกรณ์
อาครับ
IoT พวกเนี้ย ให้ดูพวก Industrial Grade Design อุปกรณ์พวกนี้เองเนี่ยถ้าเกิดว่าไปเกี่ยวข้องกับระบบไฟเมื่อไหร่เนี่ยหรือหรือระบบที่มันมีความสำคัญเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าต้องให้ความสำคัญเลยครับ
อืม อืมครับ ครับเพราะว่าอย่างผมเองเนี่ยเวลาทำบอร์ดเองเนี่ยเล่นเล่นพวกนี้เนี่ยบางทีก็บัดกรีเองทำง่ายๆนะครับสายไฟพันไปมานะครับก็นึกออกว่าเวลาที่จะไปติดตั้งจริงๆแล้วจะวางกล่องนี้ไว้เนี่ยรับไฟสองร้อยยี่สิบเนี่ยบางทีใช้หลายๆวัตต์เนี่ยเป็นนั้นทำงานกับอยู่มานานๆเป็นปีๆอ่าผมว่าข้อกังวลข้อหนึ่งก็คืออุปกรณ์พวกนี้เนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยมันไม่เหมือนคอมไม่เหมือนมือถือเราที่ปีสองปีบางทีเราก็เปลี่ยนแล้วอย่างพวก IoT เนี่ยบางทีเราสวิตช์ไฟอย่างเงี้ยคนใช้ที่บ้านแล้วชินอย่างเงี้ยครับก็อาจจะอยู่กับบ้านเราไปอีกสิบปีเลยที่มันเสื่อมแล้วเราก็ไม่รู้ถ้าออกแบบไม่ดีพอก็อาจจะอันตรายได้
โอเค อีกประเด็นหนึ่งไปดูเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลกันบ้าง พวกอุปกรณ์ IoT มันเล็ก แบตเตอรี่มันเนี่ยก็ต้องประหยัดที่สุด
อืม
งั้นซอฟต์แวร์ที่ใส่เข้าไปข้างในเนี่ยก็ต้องเขียนให้ประมวลผลน้อยที่สุดไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการกินแบตเตอรี่
ครับ อืมครับ ครับ
พอมันถูกออกแบบมาแบบนี้ครับ เวลาที่เราจะเข้ารหัสหรือเราจะดูแลเรื่องความลับของข้อมูลอะไรสักอย่างเนี่ยก็ทำไม่ได้มากฉะนั้นกระบวนการในการจัดการเรื่องของการเข้ารหัสข้อมูลพวกนี้เวลาที่เราจะส่งออกไปเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยไอสิ่งที่มันอยู่ข้างในครับมันไม่เป็นความลับอีกต่อไปแล้วแล้วบังเอิญมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเราเนี่ย
อืม อืม อืมครับ
ข้อมูลเราก็มีโอกาสรั่วไหลได้
ครับ
อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่คน security เนี่ยกำลังถูกเฝ้ามองอยู่ครับว่าเราจะจัดการมันอย่างไร
อืม ครับ
กับเรื่องถัดมาก็คือว่าเจ้าซอฟต์แวร์ที่อยู่ในนั้นเนี่ยต้องยอมรับมันคือซอฟต์แวร์แหละครับแล้วมันก็ถูกเขียนขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
แล้วสิ่งที่มันทำคือมันเชื่อมต่อกับคนอื่นได้ไม่งั้นมันก็คงส่งผลให้คนอื่นไม่ได้
อืม ครับ
บังเอิญว่าถ้าซอฟต์แวร์อันนั้นนะครับแล้วมีการตรวจพบว่ามีช่องโหว่
อืม
แล้วถูกโจมตีให้คนเข้าถึงอุปกรณ์ตัวนั้นได้นั่นแปลว่าความลับของเราก็จะถูกเปิดเผยทั้งหมด
อืม อืมครับ
วันหนึ่งที่มันเกิดช่องโหว่ขึ้นมา เรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับ
อาครับ
อีกเรื่องหนึ่งในมุมมองพี่คราวที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่อง
ครับ
rogue access point ก็คือมีคนปลอม
อืมครับ
access point ใช่ไหม
อืมครับ
คราวนี้เราจะเจอ rogue sensor บ้าง
อืม
ใช่ไหมสมมุติว่าเรา deploy เอาตัวอุปกรณ์ IoT ไปกระจายไปตามที่ต่างๆเพื่อเก็บปริมาณเก็บข้อมูลอย่างที่เราต้องการ
ครับ ครับ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้ข้อมูลที่ส่งมาเนี่ยมันจริง
อะฮะ
นั่นแปลว่าใครสักคนหนึ่งอยากแกล้งหรือใครสักคนอยากไม่หวังดี
อืม
แล้วก็ไปแอบทำคือไป detect ได้ไปจำลองเป็นเซ็นเซอร์ของเราได้แล้วส่งข้อมูลปลอมกลับเข้ามาแปลว่าข้อมูลเราผิดหมดเลย อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ที่อุปกรณ์ IoT ต้องตอบโจทย์เรื่องเหล่านี้ให้ได้ พี่เล่าเรื่องประเด็นเรื่อง security ให้ฟังละทีนี้มันมีข่าวอันหนึ่ง
ครับ อืมครับ
เพิ่งมีข่าวเมื่อช่วงไม่กี่วันมานี้เอง
ครับ
คือข่าวที่ NVIDIA เองเนี่ยซื้อ บริษัทที่เป็นคนออกแบบ ซี พี ยู อาร์ม ไปในความเข้าใจของพี่นะ
ครับ ครับ
เข้าใจว่าตัวอุปกรณ์ IoT ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยใช้
ครับ
ซี พี ยู ของ อาร์ม เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการอยู่ในอุปกรณ์
ครับ อืมครับ
IoT ในความเห็นของริวเองเนี่ยดีลเนี้ย
ครับ
impact ไหมกับในโลกของ IoT
ก็หลายคนอาจจะเคยเห็น ซี พี ยู อาร์ม กันแล้วนะครับ ว่ามันอยู่ในมือถือเรานะครับ หรือว่าช่วงหลังในหลายตัวก็จะเริ่มมี ซี พี ยู บนคลาวด์บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็น ซี พี ยู เซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ แต่ว่า อาร์ม เนี่ยจริงๆแล้ว product เขาเยอะมากนะครับ เขามี ซี พี ยู ตัวตัวเล็กๆมากๆนะครับ กินไฟแบบระดับมิลลิวัตต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ในอุปกรณ์ขนาดเล็กมากๆ รวมถึงสวิตช์ไฟเซนเซอร์อะไรพวกนี้ไปด้วยนะครับ ถ้าจะมองเนี่ยมอง NVIDIA เนี่ยที่เขาเข้าไปซื้อเนี่ยเขาคงอยากได้เทคโนโลยีแบบสูงขึ้นไป คือ NVIDIA เนี่ยมี product ร่วมกับ อาร์ม เนี่ยอยู่จำนวนหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เป็นชุดพัฒนาสำหรับรถไร้คนขับ เพราะพวกนี้ใช้ปัญญาประดิษฐ์เยอะนะครับ NVIDIA เขาเก่งเรื่องปัญญาประดิษฐ์อยู่แล้ว เขาก็จะมีบอร์ด control รถสำหรับเอ้ยรับข้อมูลกล้องนะครับ อ่า detect อุปกรณ์ detect วัตถุได้นะ ในแง่ของโลก IoT เนี่ยที่ใช้อุปกรณ์ชิ้นเล็กกว่านั้นนะครับ ก็อาจจะไม่กระทบมาก ผมคิดว่าเขาก็น่าจะขายเหมือนเดิมต่อไป แต่ว่าตัว NVIDIA เองเขาก็ยืนยันว่าเขาจะปล่อยให้ อาร์ม เนี่ยขายสินค้าเหมือนเดิม
มันก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับว่าถ้าวันหนึ่ง
อืมครับ
NVIDIA ออกนโยบาย
อืม
ที่มันมีผลกระทบกับโลกของ IoT เนี่ย
อืมครับ
มันน่าจะ
ครับ
เปลี่ยนแปลงโลกในระดับหนึ่งเลยนะ ถ้าออกนโยบายที่เจ๋งออกมานะ
ครับ
โลก IoT ก็จะขับเคลื่อนไปได้ไกลขึ้น
ครับ
เพราะว่าเอาจินตนาการของพี่นะ
ครับ
ถ้าความสามารถของ NVIDIA เองกับความสามารถของ
ครับอืม
อาร์ม เองเนี่ยถูกรวมให้ดีขึ้นเนี่ยมันต้องเจ๋งมากแน่ๆเลย
ครับ ผมเข้าใจว่าหลายประเทศเนี่ยก็จะมีเรื่องความกังวลอย่างเงี้ยครับ ไม่ว่าเราจะบอกว่าเชื่อหรือใครหรือไม่เชื่อใครก็ตามทีเนี่ย ก็จะมีความกังวลว่าเฮ้ย ซี พี ยู มันไม่อยู่ในมือเรา การออกแบบไม่อยู่ในมือเราเนี่ยครับ เรายังอยากให้ ซี พี ยู ออกแบบโดยคนในประเทศเราเองอยู่บ้างนะครับ ผมได้ยินข่าวอย่างอย่างเช่นว่าอินเดียอย่างเงี้ยครับ เขาก็มีโปรแกรมว่าเฮ้ยเขาพยายามพัฒนาวงการการออกแบบ ซี พี ยู ในบ้านเขาเองนะครับ
อืม
โดยที่เนื่องจากว่า ซี พี ยู พวก IoT เนี่ยมัน ซี พี ยู ขนาดเล็กไม่ไม่ซับซ้อนมากนะครับ เน้นการประมวลผลเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ยังออกแบบได้ภายในเวลาไม่นานนัก ก็เริ่มมีความพยายามในการผลักดัน ซี พี ยู รุ่นอื่นๆ ยี่ห้ออื่นโผล่มาครับ
โอเคโอเค ก็เป็นการวิเคราะห์จากเราสองคนแล้วก็คงต้องใช้เวลาแล้วก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าโลกจะขับเคลื่อนไปยังไง
ครับ อืมครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราสองคนวิเคราะห์ในมุมมองของ IoT เล่าเรื่อง
ครับ
IoT ให้ฟังประมาณนี้นะครับ ถ้าอยากให้เราสองซีเนี่ยวิเคราะห์เรื่องไหนในมุมไหน โพสต์มาได้เลยนะครับ ใต้กระทู้นี้นะครับ เรายินดีที่จะรับฟังความเห็นจากทุกท่าน
ก็ติดตามรายการ C THRU นะครับ ได้ทาง YouTube Channel C THRU นะครับ กับเพจ Facebook C THRU นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ